ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป ezmoney นะครับตอนนี้แอปนี้สามารถถอนเข้ากระเป๋า wallet ได้แล้วนะทุกคนโอเคนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับผมก็จะมาสอนเพื่อทำการสมัครนะครับก่อนที่จะมาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะตัวนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆกดใต้ล่างคลิปของผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ลิงก์นะครับที่ใช้ในการดาวน์โหลดแล้วก็มีรหัสเชิญด้วยนะครับก็ฝากให้เพื่อนใส่ด้วยละกันนะครับตัวนี้โอเคนะครับเมื่อเพื่อนนะครับทำการกดคลิกดาวน์โหลดนะครับก็จะเจอหน้าแบบนี้นะทุกคนเมื่อเพื่อนกดเข้ามาในแอป ezmoney นะครับก็กดติ๊กนะครับทำการเข้าสู่ระบบนะครับตัวนี้นะครับจะล็อกอินด้วย อีเมลนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็ติ๊กเข้าไปเลยนะทุกคนก็จะกดเข้าสู่ระบบนะครับเราก็ทำการรอนะแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมก็จะเขียนบอกว่าแพลตฟอร์มของคุณนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดใส่รหัสนะครับตัวนี้ 915920 นะครับตัวนี้ 9152 915920 นะครับก็ฝากเพื่อนๆใส่ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้รับคะแนนเพื่อใช้ในการถอนนะครับหลังจากนั้นนะครับกดไปกันเถอะนะทุกคน หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่ที่ 2,997.36 บาทนะทุกคนตัวนี้นะครับหรือ2,900,000นะทุกคน 97,360 เหรียญนะทุกคนตัวนี้นะครับตัวด้านล่างนะทุกคนตัวที่เพื่อนๆเห็นเหมือนรูปขยายเสียงตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นรายชื่อนะครับของบุคคลนะครับหรือคนที่ทำการถอนออกมานะทุกคนตัวนี้นะครับตัวด้านล่างนะตัวนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำ คลิปไปนะครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันสำหรับคนที่อยากดูนะครับตัวนั้นนะตัวนี้นะก็ ตัวนี้ก็จะมาสอนเพื่อทำการปั๊มละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้นะครับเกมนี้หรือแอปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็จะมีอยู่3แบบนะทุกคนมีอยู่3แบบให้เพื่อนๆทำการเล่นกันนะตัวแรกนะทุกคนที่เห็นได้ชัดนะครับก็จะเป็นการปั๊มตัวแรกนะครับก็จะเป็นการ เล่นนะทุกคนแบบธรรมดานะทุกคนตัวนี้นะครับกดคลิกนะทุกคนนี่เห็นไหมกดที่ IQ Orium นะทุกคนนี่ แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาจะเขียนบอกว่าดาวน์โหลดและสมัครสมาชิกนะครับใช้ได้เฉพาะการดาวน์โหลด IQ Open อะไรนี่แหละทุกคนนี่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นนะตัวที่2นะครับก็จะเป็นการเปิดและ เล่นนะครับ60 วินาทีนะครับจับภาพหน้าจอแล้วอัปโหลดนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับ 5,000 เหรียญนะครับเพื่อใช้ในการ แลกนะครับ ตัวนี้เพื่อใช้ในการแลกนะ ตัวนี้นะครับก็ทำการกดคลิกออกได้นะครับ พวกนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะทุกคนลองเอาไปเล่นดูได้สำหรับเกมพวกนี้นะครับที่ขึ้นอยู่ทั้งหมดนะ พวกนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะ ตัวต่อมานะทุกคนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะทุกคนไม่รู้ว่าจะจัดอันดับยังไงนะทุกคนนี่นะครับกดที่อันดับนะทุกคนกดที่อันดับนะกดคลิก1ครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอันดับนะครับ เมื่อเพื่อนได้อันดับ1อันดับ2แล้วก็อันดับ3นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เหรียญนะทุกคนนี่เห็นไหมเหรียญพวกนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมเหรียญพวกนี้นะครับ 30,000 20,000 10,000 แบบนี้แต่ละวันนะทุกคนก็เขาก็จะได้เยอะนะทุกคนเห็นไหมอันดับก็จะมีเรื่อยๆนู่นแหละทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โหอันดับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับก็จะเป็นอันดับไม่รู้ว่าอันดับอะไรนะทุกคนไม่รู้ว่าอันดับอะไรนะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้ลอง เอาไปตรวจสอบดูได้นะทุกคนนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับรายวันนะครับรายวันก็มีนะผมอยู่ที่อันดับที่10บวกนู่นแหละทุกคนไม่รู้ว่าจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรนะตรงนี้นะครับได้รับเหรียญทองนะพวกนี้นะครับก็จะได้รับ อันดับที่1นะครับก็จะได้รับรายวันนะครับ 5,000 เหรียญนะทุกคน 5,000 เหรียญนะพวกนี้นะรายวันพวกนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการบวกนะครับก็จะได้รับ 5,000 เหมือนกันนะทุกคน 5,000 เหรียญเหมือนกันนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับพวกนี้นะตัวต่อมานะครับตัวต่อมานะทุกคนก็จะเป็นการ รับรางวัลประจำวันนะครับกดคลิกไปได้เลยนะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะทุกคนนี่นะครับเห็นไหมจะเป็นการเช็คอินกดเช็คอิน1ครั้งนะทุกคนเพื่อนๆจะได้เหรียญกลับมานะทุกคนนี่เห็นไหมจะได้เหรียญพวกนี้กลับมานะทุกคนพวกนี้นะครับก็ ลองเอาไปเช็คอินดูได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เช็คอินนะครับพวกนี้นะ นี่พวกนี้นะหลังจากนั้นนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนให้ทุกคนตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนใส่รหัสนะทุกคนใส่รหัสของผมนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะครับเป็นรหัสเชิญนะครับเพื่อนๆจะได้รับ 5,010 คะแนนนะครับเพื่อใช้ในการแลกนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นการแลกนะครับจะมีการแลกเข้าบัญชีธนาคารด้วยนะทุกคนเฮ้ย ทำไมช่องทางนี้ยังไม่เปิดอ่ะทุกคน เมื่อผมทำคลิปที่แล้วอ่ะมันมีอยู่นะทุกคนแต่ตัวนี้ยังไม่เปิดนะผมคิดว่าน่าจะถอนได้แต่เฉพาะ True Money นะนี่นะครับก็จะเป็นคะแนนพวกนี้นะครับก็ลองเอาไปถอนดูได้นะครับถ้าใครคะแนนถึงนะ นี่นะครับ คะแนนนะครับ 50,000 เหรียญนะครับจะใช้50 บาทนะทุกคนไม่ใช่สิ50 บาทนะครับจะใช้ 50,000 เหรียญนะครับ100 บาทนะครับก็จะใช้ 98,000 เหรียญนะครับส่วน150 บาทนะครับก็จะใช้ 140,000 คะแนนนะครับเพื่อใช้ในการแลกนะครับตัวนี้นะก็จะใช้คะแนนเยอะหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปทำลองดูนะครับวิธีการของผมนะครับก็จะเป็นการปั๊มแบบถูกต้องนะครับปั๊มแบบถูกต้องนะตัวต่อมานะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเชิญนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ อยากใช้วิธีนี้นะครับหรือใครที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับก็ลองเอาไปทำดูได้นะทุกคนนี่เห็นไหม เชิญชวนนะครับจะได้รับ 5,010 เหรียญนะครับหลังจากที่เชิญเพื่อนนะครับ ทำให้ 2 ข้อเสนอสำเร็จนะครับคุณจะได้รับ 5,010 เหรียญนะครับคุณจะได้ 10% นะครับและจะได้รับ เติมเป็น 10% ของรางวัลภารกิจในอนาคตนะครับถ้าใครอยากใส่ของผมนะครับก็ใส่ได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับ 5,010 เหรียญนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรหัส 915920 นะครับตรงนี้ก็ลองเอาไปทำดูได้นะทุกคนลองเอาไปทำดูได้นะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นการใส่รหัสเชิญนะครับตัวนี้นะครับใส่รหัสเชิญตัวนี้นะครับนี่เนี่ยตัวนี้นะครับถ้าใครอยากให้ผมใส่นะครับก็เม้นมาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ของเพื่อนๆให้นะ ตัวนี้นะครับก็ขั้นตอนนะทุกคนขั้นตอนในการใส่นะครับนี่เห็นไหมจะไม่มีลิงก์ให้นะทุกคนจะเป็นการแชร์โค้ดนะทุกคนแชร์โค้ดเชิญเพื่อนของท่านนะและเชิญ ของท่านนะตัวที่2นะครับก็จะเป็นเพื่อนดาวน์โหลดและใส่รหัสเชิญนะตรงนี้นะครับ915920นะหลังจากนั้นนะครับหลังเชิญนะครับเพื่อนสำเร็จนะทุกคนภารกิจ2ครั้งแล้วนะครับท่านจะได้รับ 5,010 เหรียญนะทุกคนเพื่อนจะได้รับ 5,010 เหรียญเหมือนกันนะครับแฟร์ๆไปเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมแฟร์ๆไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนวิธีการสมัครก็ สอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการปั๊มแบบถูกต้องนะ ส่วนที่ใครที่ใช้แอปอื่นนะครับที่ใช้ได้ผลแล้วไม่โดนแบนนะก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้นะ ผมจะสอนเพื่อนทำการปั๊มแบบถูกต้องเท่านั้นนะครับผมจะไม่สอนเพื่อนทำการใช้แอปอื่นแอปใดนะทุกคนเพราะมันอาจจะถูกแบนหรือถูกบล็อกก็ได้นะครับเหมือนเกม Maker Planet เกมอวกาศตัวนั้นนะครับก็เห็นหลายๆคนใช้กันนะครับก็โดนบล็อกนะตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีวิธีแก้เหมือนกันนะทุกคนไม่มีวิธีแก้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็ การถอนนะครับก็จะเป็นการถอนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับการถอนนะครับก็จะใช้หมายเลขบัตรธนาคารนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข wallet ของเรานะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการกรอกนะทุกคน e-wallet ของคุณนะครับของ True Money นะครับก็เอาไปกรอกได้นะทุกคนจะประมาณนี้นะของผมนะครับที่ทำการถอนออกมานะครับก็รอประมาณ7ถึง11 วันนะครับเงินก็เข้ากระเป๋า wallet นะครับก็โคตรนานเลยนะครับมันจะมีข้อความแจ้งเตือนนะทุกคนนี่เห็นไหมกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แจ้งเงินเข้าเห็นไหมล่าช้านะทุกคนระบบธนาคารของเรานะครับกำลังได้รับการอัปเดตเมื่อเร็วๆนี้นะครับ แอปพลิเคชันการถอนนะครับจะมาถึงบัญชีจะใช้เวลา 2-3 วันโปรดอดใจรอนะครับก็รอนานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับก็อัปเดตได้เลยนี่ทุกคนนี่เห็นไหมตอนนี้นะครับผมก็ได้เงินอยู่ที่ 9,997 นะทุกคนเห็นไหมนี่เห็นไหม จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ